สวัสดีตอนเช้าๆของวันทำงานค่ะ เช้าๆแบบนี้เราก็มาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ เตรียมกับข้าวไว้ค่ะ ให้พ่อบ้านทานก่อนไปทำงานทุกเช้านะคะ เช้านี้เราก็มาเข้าครัวทำกับข้าวกันเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าวเช้าของเรานะคะ วันนี้ก็จะมี หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ต้มจืดหัวไชเท้าค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ทุกๆเช้านะคะ เราจะตื่นมาทำกับข้าว ให้พ่อบ้านก่อนไปทำงานทุกวันนะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันของเราเลยค่ะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบ้านสวน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ